สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้มี EQ ยี่ห้อ Pro Eurotech นะครับเป็น EQ 2 ชั้นนะครับนะก็สภาพก็สวยนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ สไลด์นะครับใช้งานได้ปกติดีนะครับสไลด์ใช้งานปกติดีนะครับตัวเครื่องสวยงามนะครับผมนะ ก็ เป็น EQ ที่น่าใช้อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับสำหรับ Pro Eurotech นะครับผมนะ ก็ปุ่ม mute ปุ่มอะไรต่างๆก็ใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีคอกแคกนะครับผมนะปุ่ม mute ปุ่มอะไรต่างๆนี่คือ ได้ทำการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเพราะว่าถ้าเป็นมือสองผมก็จะถ้าเป็น EQ นะผมก็จะเปลี่ยนปุ่มพวกนี้แหละให้นะครับปุ่มกดให้เพราะว่าลูกค้าซื้อไปก็ใช้งานยาวๆสไลด์ใช้งานปกตินะครับผมนะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ 1,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ถ้าเป็นปลายทางบวกเพิ่ม150นะครับถ้าเป็นปลายทางบวกเพิ่ม150นะครับเป็น EQ 2 ชั้นตัวใหญ่นะครับไม่ใช่ตัวเล็กนะครับตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังก็จะมีXLR มี jack phone ให้มีสวิตช์ปิดเปิดให้นะครับปลั๊กไฟเป็นแบบแยกนะครับนี่นะครับ in เข้าเอาออกนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไป test เสียงกันนะครับเปิดเสียงให้ชมกันทดสอบเสียงตัวนี้เป็นหม้อจะเป็นหม้อแปลง2ตัวนะครับนะหม้อแปลงตัวนี้ไม่ใช่ชุดจ่ายไฟ switching นะ ตัวนี้จะเป็นชุดจ่ายไฟหม้อแปลงนะครับจะแยกซ้ายขวาเป็นหม้อแปลง2ลูกนะครับตัวนี้นะครับเรื่องการใช้งานยาวๆกลางแจ้งนะครับก็ทนความร้อนได้ดีสำหรับ EQ ตัวนี้เดี๋ยวไป test ทดสอบแล้วก็ฟังเสียงกันนะครับ 1,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับถ้าปลายทางบวกเพิ่ม150ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์มาสอบถามกันได้หรือโทรมาสอบถามกันได้ก่อนที่ 080-009-1699 นะครับผมนะสินค้าอยู่กาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ชมนะครับ นะครับมา test channel แรกก่อนนะครับนะมา test channel แรกก่อนนะครับนะ อันนี้คือกดผ่าน EQ นะครับนะกดผ่าน EQ นะครับถ้าอยากให้เสียงผ่าน EQ ที่เราคัดก็กดตัวนี้นะครับ เห็นไหมผมคัดแหลมขึ้นนะครับ Channel A ปกตินะครับผมนะ มาดู Channel 2 กันนะครับผม ที่ไฟตัวนี้ไม่สวิงขึ้นนะ เพราะว่าผมเร่ง mix ไม่เยอะนะครับผมนะ ก็ test กันแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราจะใช้งานนะครับ ให้มันเสียงผ่าน EQ ก้าน EQ ที่เราคัดเนี่ย เราก็กดไม่ให้มีไฟตัวนี้นะครับผมนะ ง่ายๆนะครับผมนะ ฟังเพลง สไลด์นะครับยังแน่นๆนะครับสไลด์แน่นๆนะครับใครสนใจ 1,500 บาทนะครับรวมส่งแบบโอนเงินนะครับสนใจแอดไลน์มาหรือโทรมาสอบถามกันได้นะครับบัญชีวุฒิชัยวงศ์นาราเท่านั้นนะครับผมนะ ชื่อบัญชีเท่านั้นนะครับหรือใครปลายทางสนใจเป็นปลายทางถ้ารับจริงๆก็ส่งให้ได้นะครับบวกเพิ่ม150 บาทนะครับเพราะว่าสินค้าก็สวยๆเลยนะครับผมนะเป็นมือ2ใช้งานได้ดีครับผมประกันนะครับตัวนี้นะครับผมนะใช้งานได้ดีปุ่ม mute ต่างๆผมเปลี่ยนให้ใหม่นะเพราะว่ามันเป็นมือ2ก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าสำหรับ EQ นะครับก็จะเปลี่ยนให้ประมาณนี้นะครับผมนะใครสนใจโทรมาเลยนะครับผมนะราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับตัวโปรยูโรตัวนี้นะครับ เสียงดีแน่นอนนะครับเอาไว้คัดนะครับไม่ว่าจะเป็นคัดเสียง PA คัดมอนิเตอร์นะครับใช้งานได้จำๆเลยนะครับ